สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้จะชวนทำขนมไทยๆกันค่ะ ข้าวเหนียวเปียกลำไย และมีวิธีการทำให้ตัวข้าวเหนียวเขาแตกกำลังดีด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ รบกวนช่วยกดติดตามและฝากกดกระดิ่งกันไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆบ้านจูกันนะคะ อัตราส่วนและรายละเอียดต่างๆจะอยู่ใต้คลิปด้วยค่ะ ล้างลำไยให้สะอาดนะคะ แล้วเราก็เริ่มปอกกันได้เลยค่ะ ใช้ช้อนนะคะ หรือจะใช้มีดแกะสลักก็ได้ค่ะ จูไม่มีมีดนะคะ ก็เลยใช้หางช้อนแบบนี้ค่ะ ปอกๆนะคะ แล้วก็ดึงเม็ดเขาออกมาค่ะ ทำง่ายมากๆเลยนะ ใส่น้ำแล้วก็ใส่ใบเตยเพื่อความหอมนะคะ พอน้ำกำลังจะเดือดเราก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปได้เลยค่ะ คนๆเขาด้วยนะคะ ระวังเขาจะติดก้นหม้อค่ะ เมื่อคนๆไปประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ตัวข้าวเหนียวของเราเกือบจะสุกแล้วนะคะ แต่ยังไม่สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ลำไยลงไปได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวคนๆลำไยนะคะ ตัวน้ำหวานจากตัวลำไยเขาก็จะออกมาด้วยค่ะ หลังจากใส่ลำไยไปแล้วนะคะ คนไปอีกประมาณ ห้า นาทีนะคะ ตัวข้าวเหนียวเขาก็จะข้นขึ้นและตอนนี้ใกล้สุกเต็มที่แล้วค่ะ เราเติมน้ำตาลลงไปได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ทราบตัวความหวานที่แท้จริงค่ะ จากลำไยนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเติมค่ะน้ำตาล จากในคลิปนะคะ จูใส่น้ำตาลเท่านั้นเลยค่ะ แล้วก็คนๆให้น้ำตาลละลายดี จูก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เตรียมไปทำน้ำกะทิราดขนมกันต่อค่ะ แค่คนๆให้ทุกอย่างละลายดีนะคะ แค่พอร้อนก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ระวังอย่าให้เขาแตกมันนะคะ ตอนนี้ได้เวลามาชิมขนมของเรากันแล้วนะคะ ตัวข้าวเหนียวของเรานะคะ ได้กลิ่นหอมของลำไยสุดไปเลยค่ะ แล้วตัวของกะทิก็มีความเค็มเล็กๆนะคะ เมื่อทานคู่กันนี่ อื้อหือ ขอบอกว่าอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ความหวานความมันกลมกล่อมนะคะ เข้ากันที่สุดเลยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยค่ะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ